ไข่งูครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร พอดีมาตัดหญ้านะครับ นี่ครับ เจออยู่แบบ อยู่ในดินครับ ผมก็เลยเก็บขึ้นมากลัวมันแตกครับ แต่พอผมเอาไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ นะครับ มันไม่มีใครมาเอาเลย มีไก่มี ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไก่หรือเป็นงูหรืออะไรนะครับ แต่ไข่ประมาณแบบนี้น่าจะเป็น ถ้าเดาน่าจะเป็นงูหรือเปล่า เต่าคงไม่มีแล้วมั้งครับ นะครับ ตัดหญ้าครับ รอบจะเป็น <coughs> บริเวณป่านะครับ อาจจะติดกับป่านิดหน่อย ก็เป็นไปได้นะครับ ที่ว่าจะเป็นงูนะครับ อย่างเช่นงูเขียวหรือเปล่า จงอาง งูสิง อะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นไข่อะไรครับ นะครับ ทุกคนดูดิ นะครับ เป็นวงรีด้วย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้แบบนี้ดีกว่า แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันนะครับ ว่าไข่จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เราอะไรปกก่อนนะครับ ใบไม้ปกก่อนนะครับ ใบไม้ปกนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดหญ้าสบายๆครับ ชิวๆนะ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ สวนของพ่อตัวเองครับ แดดร้อนตอนเย็นครับ ตอนเช้าอากาศยังดีอยู่ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือร้อน ร้อนจัดๆแล้วครับ ดูครับ โอ้โห ดูพระอาทิตย์ดิครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ